แนะนำตัวครับ
ครับผมภูผา พี เคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
วันนี้เจอก้องพิชิตนะไม่น่าจะเคยชกกัน
ครับผม ไม่เคย
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
เป็นไงเมื่อกี้มันช่างเป็นไง
พอดีครับ
พอดีเป๊ะซ้อมอยู่ บี เค
ครับผม
กี่วันรอบนี้
ก็เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งใช่ไหมเราเป็นมวยประเภท
ฝีมือครับ
เป็นเห็นก้องพิชิตมันน่าจะสูงกว่านะ
สูงกว่าครับ
เขาเห็นไหมเขาเป็นมวยประเภทยังไง
ก็มวยเข่าครับมวยเดิน
มวยเดิน
ครับ
ของเรานี่มีอะไรเป็นเด็ดมั่งอย่างเช่นว่า
ก็เป็นมือมีแข้งมีหมัดครับ
ครบนะอ้าวสูงเท่าไหร่
ครับผม ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบเอ็ดครับ ยี่สิบสี่ครับ
ผลงานของเราหลังๆบอกทางบ้านให้ชื่นใจสามไฟเป็นไงบ้าง
สามไฟ ชนะไฟหนึ่งแพ้สองครับ
แพ้สองล่าสุดนี่ชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ครับ ร้อยยี่สิบหกครับ
วันนี้ร้อยยี่สิบเจ็ดไอ้ร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบสี่
ครับผม
โอ้ย
ครับ
โหลดลงมาหน่อยไหม
ครับผมโหลดครับ
ลดเอกคุมกิโลเนี่ย
คุมสี่โลครึ่งครับ
ก็ไม่ไม่ไม่มากเท่าไหร่อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะครับวันนี้
ก็จะแจ้งเกิดให้ได้ครับไฟนี้ครับรอมานานครับครับ
เต็มที่
ครับเต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณน้องชาย
ครับผมแจ้ง
แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับก้องพิชิตแลนด์เซนจูรี่ครับ
อ่าวันนี้เจอใครครับ
เจอกับภูผาพีเค
ภูผา ไม่เคยชกไหมเคยชกไหม
ไม่ไม่เลยครับ
เรา เมื่อเช้าไปเป็นไงช่างเกินเท่าไหร่
เกินบอลนิดๆครับ
เกินปอนด์นี้วันนี้ร้อยยี่สิบสี่นะ
ครับ
ภูผาเห็นเขาไหมก็เป็นมวยสไตล์ยังไง
ฝีมือครับ
ของเรานี่ประเภท
มวยเข่าครับ
มวยเข่าเดินบี้เดินหมด
ครับ
อบคอซ้อมอยู่ที่
ซ้อมอยู่ที่ใต้ครับแต่ขึ้นมาพักที่
อ๋อทำร่างกายที่ ที บี เอ็ม ยิมกี่วันที่ใต้
ก็หลายวันครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงบ้างสามสามไฟของเรา
เดือนกว่า แพ้เพชรกันตังชนะชนะไข่มุกขาวแล้วแพ้สมิงแดงครับ
แพ้สองชนะหนึ่งนะร้อยเท่าไหร่มั่งอ่ะร้อยยี่สิบสี่หมดเลยหรือว่าร้อย
ร้อยยี่สิบสี่กับร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบสี่นี่มันต้องคุมไหมนิดนึง
ก็ไม่ต้องคุมครับ
ก็สบายสบายนะ
ครับ
อ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
ลูกหลานจังหวัดพัทลุงครับ
อ่ะควักเคลียร์เลย
ฝากพี่น้องจังหวัดพัทลุงเชียร์จะมีกำลังใจกับเตียงนี้เต็มที่ครับ
โอเคของกระผมนี่ นี่ของ